ผลงานคอยก็ได้ห้าแต้มทุกคน มีนกเป่าสอง นก อ่า สีฟ้าหรือว่านกดำตัวหนึงแล้วก็ นกแซวน้อยแล้วก็นกปลิวตัวนึงว่าสวายแล้วทุกคนเลย ผลงานเฮาก็ได้อยู่สี่แต้มทุกคนในกระเหาะตัวหนึงแล้วก็ นกโพกระดกสามตัว สุขสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านที่กำลังติดตามนะครับส้ม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SouphanBanna เด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ข้อกาสิได้ เข้าป่าหาอยู่หากินก่อนทุกคนเลยมาวันนี้มาคนเดียวเลยทุกคนเลย ไปผู้เดียวมาผู้เดียวเลยวันนี้ อ่ะสีโศกสีมานี่เลยก็ ติดตามน้ำกันก่อนทุกคน ไปลุยไปน้ำกันเลยไปหาบ่อนพักบ่อนเช่าสิก่อน ก็สิได้ไปบ่อนเฮาเคยพักเคยเช่าทุกคนเลย หลังจากฮอนบ่อนเคยพักเคยเช่าแล้วก็สิได้เลาะหา ลั่นแรงก่อน ถ้าเห็นคงมาไม้เฮาก็สิได้ฝึก ถ้าบ่เห็นแล้วเฮาก็ มีแต่หาเลาะไปตามตาม ทางเก่าทุกคนเลยตรงนี้ก็คือว่าก็เหาะ สีเซิงนะ ก็เหาะสีเซิงแล้วก็เหาะห้อง ติดตามไปนำกันนะทุกคนนะ ไป โอ้นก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 บินแล้ว จากที่กะเกมเครื่องของแล้วแล้วก็ ก็สิได้ลอกไปซื้อ ทางตุยเก้าก่อนทุกคนนะทางเก้าเก้าเฮาตุยก่อน เดี๋ยวลัดไปนี่ออกไป ซื้อพุ่นเลย ไปลุ้นไปทำการก่อนทุกคน วันนี้หมานกับหมานผู้เดียวเลย บ่หมานก็ถือว่าจำแจ้วก็จำแจ้วผู้เดียว ไป มาตุยนำกันเลย เวลานี้ก็ประมาณสองโมงกว่าๆนะ นี่เลยลุยลุยลุยมากันก่อน เข้าป่าเลยก็สิได้ย่างน้ำ นี่ละ แห้วก็เถิงไม่ได้ยามเลย ห่างไว้ก็ไม่ได้ลันไม่ได้ไปเลย ปะไปเลยทุกคน มันทันได้มีเวลายาม นี่เลยก็ลุ้นมื้อเช้าละ มื้อเช้าสิพยายามเบิ่ง ถ้ามี ใจของกินกะ ลมค่อนข้างจะแห้งทุกคนเลย จากสิซอยถือหรือบ่แล้ว ลมแห้งเกินแล้ว เลยพวกปลายไม้จน เปิดนานนาน โอกาสที่จะซอยถือโตนี่ก็ เฮียะแน่ เนี่ยเลยที่ลมแทบ จำแจ้วแล้วรอบนี้ การลอบไปเบิ่งก่อน ฮอดคงมาให้ก่อนจังว่ากัน สิมีนกเขาบ่ลมกระดอฮานี่ มาฮอดแล้วก็สวยนกเป้าตัวลงเลย หาเก็บก่อนเด้อ ไก่ป่าก็เห็นอยู่ ป่าเขาอยู่ หลายตัวไก่ป่าเป็นๆไปเลย ลองนกเป้าก่อน ฟังเสียงคือฮอดดินเลย จากสิแม่นเชิงเลยแหละ จากได้ตัวจากบ่ สวัสดระวังนี่แหละ คนเดียวซอยนี่ยากเลยทุกคน หาดูก่อน โอ้นี่ทุกคนนี่ โอ้มาแล้วทุกคน แต้มทำอิฐเลยนะนกเป่าเลยทุกคน โอ้มากันเลยทุกคนแต้มทำอิฐแต้มหมดแล้วทุกคนเลยสมดำลงละ ได้เลยทุกคนนกดำหรือนกสีฟ้า ค้างเลยทุกคนเลย เลี้ยวซาด ค้างเลย ซอยนกตกก็ค้างซ้ำทุกคนเลย ไปเยี่ยมกันตรงนั้นก่อน ยังไม่ตายทุกคน ถือปีกนั่น นี่ทุกคนค้าง ไหลอะไรทุกคนมัน ตอนนี้หก ไปลัดหน้าเอา นี่ทุกคน เป่า คุบเอาเลยทุกคน ได้แล้วทุกคนได้แล้ว มาแล้วมาแล้วสองแต้มแล้วลูกเป่า ก็ก็ออกตะกงให้เลยทุกคน คำได้เลย ถือว่าอาหารการที่คนกินก็พอได้กินอยู่ได้วันนี้ทุกคนเลย พอได้ปิ้งอยู่รอบนี้ ก็สิได้ย่างมือก่อน เดี๋ยว ร้อนทางบางทีหมานอีก ลืมโคมถือมานะไม่ได้ถือโคมนะ ลืมโคมไว้บนพักบนเศร้า กำมืดแห้งแล้วทุกคนเลย คอยก็ได้ย่างเลาะทาง ย่างลัดเฮาปลาเหล่าบ่ได้ มืด ใกล้สิฮอดบ่อนพักบ่อนเศร้าแล้วทุกคน ย่างก็จะพาวนิดนึงได้ มันค่ำเลย บ่เห็นหุ่งอีซะด้วย มาเบิ่งผลงานโล่งๆของ ค่อยก่อนมานี่ เต็มหนึ่ง สองเต็ม สาม สี่ คักๆเลย ห้าเต็มทุกคน ถือว่า ผลงานคอยก็ได้ห้าแต้มทุกคน มีนกเป่าสอง นก อ่า สีฟ้าหรือว่านกดำตัวหนึงแล้วก็ นกแซวน้อยแล้วก็นกปลิวตัวหนึง ก็สิได้แป้งแต่งอยู่โคกินเอา นกดำแล้วทุกคนเพราะว่าขนกเป่านี่สิกินบ่เบิดนะ คนเดียว แต่งอยู่โคกินกันเลยทุกคน น้อยแท้อิ่มบ่ เดี๋ยวเขาสิปิ้งนกปลิวอีตัวหนึงทุกคนเป็นสองตัว สองตัวเลยทุกคน ถ้ากินบ่หมดก็เอาไว้ปั้นเสาเลยนะ แต่ ก็คิดว่าหมดอยู่แล้ว ผมหิวข้าวแห้ง โอ้ย มันขนาดทุกคน ทุกคนเลยลืมถ้วยเห็นถ้วย ชุดก้อนค่อยมาชุดก้อนนะถ้วยมันแตะเลยป่า พอซื้อได้อยู่นะ พอใช้ได้อยู่ ฉุกเฉินก่อนสูง พอมาพอดีมัน ค่อยก็หลงเนี่ย ลืมนะไม่หลง มันขนาดทุกคน ใส่มากินเอา สองตัวสองแต้ม เรียบร้อย แจ่วเขาตำมาเลยทุกคน มีแต่ บ่มีบ่ได้ถือบอนไซมาสิ แนวลืมคือ ถ้วย ลืมถ้วย เกลือครับ แซ่บเลย ไปปิ้งกันเลยทุกคนมื้อนี้ ไฟกำลังได้ที่ กำลังได้ที่ไฟ ไฟกำลังลุกคักนะทุกคน เอาเอาอ่อนตัวนี้มัน มันจะประสุกกัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย ปิ้งสุกก่อนจะเอามาใส่ใหม่ ปึ๊บ โอเค ถ้าได้สุกก่อน โอเคก่อมา เพื่อความสุกไว้ อ่าทุกคน น้ำมันทุกคน กำลังจะได้ทีทุกคน น้ำมันขนาดเลย นี่ผมแม่นนกเป้าได้นี่ ถ้านกเป้าเนี่ยโอ้ย กว่านี้ ป่าเป็นนี่แหละ ใกล้จะสุกแล้วนะ บ่า ปิ้งนกได้เรื่องแล้วได้ทุกคน เอามากินข้าวกินน้ำกันก่อน เสือโทยตัวนี้เลย ล้างเอาละเอียดแล้วดอก พอได้จำ เด้อแซ่บๆมันก่อน ปิ้งปกติก็ปิ้งตัวเดียวแต่พอหิวข้าวแห้งทุกคน ก็เลยจัดไปสองเลย กิน บ่เบิดก็ถือว่า รอบหน้า รอบเสาร์นะไม่รอบหน้ารอบเสาร์ รอบเสาร์ปั่นทุนอีก นี่ องค์วะ อ๋อ แซ่บๆนำกันเด้อทุกคนเด้อ มาวันนี้มา <coughs> มาผู้เดียววันนี้ ทีมงานทางไผ่กับบ่ว่าง มากินข้าวป่าคนเดียว สุดยอดปิ้งนก ว่าจะปิ้งนกเป้าทุกคนเลยงั้นกินบุบด เดี๋ยวตัวนี้เอาไว้มือ ตอน ข้าวโพดตัวนี้ เดี๋ยวลงไปบางที่ทีมงานนำมาชนกัน จะได้ขึ้นมาอีก หลังจากกินข้าวกินน้ำอิ่มก็กางมานอนก็ทุกคนเลย เต็นท์มาอยู่ <coughs> เพราะยันหนาว อ่ะทุกคน หลังจากที่ กางเต็นท์แล้วแล้วก็ก็ก็สิได้ขออนุญาตเข้านอนพักเช้าเอาแห้งก่อนเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าพบกันใหม่ทุกคนเลยมื้ออื่นเช้าเราสิไป อยู่กรมให้อีกคือเก่า นะทุกคน หลังจากตื่นแต่ตานอนแล้วก็ พอดีเวลาก็ พอดี ห้าโมง ห้าโมงหรือว่าตีห้าแล้วทุกคน ก็ก็สิได้ย่างไปเจอกมา ไม้ซะก่อนก็มาให้ซะก่อน ลุ้นกันอีกเทื่อนึง มันสิมีตัวกระเหาะเข้าบ่ คือรอบแรกนั้น บ่เห็นตัวกระเหาะเข้าเลยทุกคนเลย นี่เราไปทาแต่เช้าๆก่อน ก็เฮาสวยประมาณ หกโมงกว่าหรือเจ็ดโมงเขาก็สิได้ออกเลย เราพยายามมึงแหวก่อน แหวมันละห่างไว้ตั้งแต่ ปิดก่อน นี่ทุกคนได้เลยมาเลยแต้มพี่ทุกคนเลย ขออนุญาตเก็บแต้มเลยทุกคนเด้อ มาแล้วก็ตัวนึงนกโปกระดกก่อนทุกคนนะ สอยลงเลย จะเห็นแต่ปอกหกลิ้น นี่ บ่เห็นเลยเด้ เห็นซ้ำ คือสิวางนี่แหละทุกคน โอ้นี่เด้ทุกคนนี่ นกโพกระดกงามบอลอยากเก็บแต้มนะทุกคนเด้อ เก็บนกโพกระดกก่อนทุกคน เรียบร้อยทุกคน เก็บแต้มที่สามคนทุกคนถือว่าสวยแล้วทุกคนเลย ผลงานเราก็ได้อยู่สี่แต้มทุกคนในกระเหาะตัวนึงแล้วก็ นกโพกระดกสามตัว นกภูเขาเลย แล้วก็มันสวยเนี่ยเลยเฮาแต่นก ปอดเหลืองเนี่ยคอยก็ไม่ได้สอยแล้วก็สิได้อ้อ เมื่อสลดแล้วก็สิได้พยายามมือแฮวก่อนครับมันมีสวยกันสวยแล้วก็สิได้กลับเลยทุกคน ไปออกไปนำกันเลยได้บัดนี้ ย่างมาฮอดรถแล้วทุกคน คอยก็ว่าสิ เฮาไปอยากแมวก็ สวยเลย พามือเบะซะก่อน ถือว่าผลงานการหาอยู่หากินของค่อยผู้เดียวมื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้องเอ้ย ได้ นกเป่าก็สองนกโปกกระดกก็สาม กระเหาะก็ตัวหนึ่ง ก็ถือว่าหมานอยู่แล้วทุกคนเลย เอาก็สักก็สิได้ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมไว้แต่เพียงเท่านี้ซะก่อน เพื่อนๆเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อเอาคลิปหน้า อี พี หน้าพบกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบไว้เท่านี้ซะก่อน